จะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นไขมันพอกตับ หมออรพินหมอโรคระบบทางเดินอาหารและตับค่ะ จะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นไขมันพอกตับ ถ้าดูตามอาการแทบจะไม่มีทางรู้ได้เลยค่ะ เนื่องจากคนเป็นไขมันพอกตับจะไม่มีอาการในระยะต้น จนกว่าท่านจะมีตับอักเสบหรือสัญญาณของตับแข็งแล้ว ตับอักเสบจะมีอาการแค่เพลียเหนื่อย ง่วงนอนตอนบ่าย อยากกินอาหารที่มีรสหวานเพิ่มขึ้น เมื่อใช้พลังงานเยอะๆ หรือเมื่อท่านเป็นตับแข็งแล้วก็จะมีอาการของตับแข็ง เช่น มีน้ำในช่องท้อง ตัวตาเหลือง ท้องโต บวมที่ขา หรืออื่นๆนะคะ การตรวจมีความจำเป็นมาก หลายๆ ครั้งไม่ตรวจไม่เจอ การตรวจแนะนำให้ตรวจเลือด เพื่อดูการทำงานของตับ ตรวจอัลตราซาวด์เพื่อดูโครงสร้างโดยทั่วไป และตรวจด้วยเครื่อง FibroScan เพื่อประเมินความยืดหยุ่น และวัดปริมาณของไขมันในตับคร่าวๆค่ะ การนำข้อมูลทั้ง 3 มาร่วมกันในการวินิจฉัยจะช่วยให้มีความแม่นยำเพิ่มขึ้นค่ะ หากท่านมีความกังวลหรือสงสัยเกี่ยวกับโรคไขมันพอกตับนะคะ เรียนเชิญได้ที่ศูนย์ระบบทางเดินอาหารและตับโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ